ผ่านไปด้วยดี1 ปีมีครั้งเดียว ด้วยความสามัคคีและความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนคนใจบุญ ในตำบลตลุงและตำบลใกล้เคียง ในงานบุญมหากุศล ทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2566 ณ วัดตลุง ตำบลตลุง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ที่ศาลาการประเรียนวัดตลุง ในพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2566 ได้รับความเมตตาจากพระครูพิทักษ์ปริยัติกิจ รองเจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าอาวาสวัดตลุง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ อาจารย์ธวัชชัย อาจารย์จันทสุพาง เภสัชกรสุวพัฒน์สุขทัศน์ ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ผอ.สัญเชา อาจารย์จินดาบุญผาสุข บุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานๆรองประธาน พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลุง ตำบลงิ้วลาย กำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านใกล้เคียงเข้าร่วมในพิธี และร่วมบริการบูธอาหารคาวหวาน และเครื่องดื่มฟรี ในพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2566 ของวัดตลุงในวันนี้ โดยมีคณะกรรมการวัดตลุง อุบาสก อุบาสิกา ให้การต้อนรับผู้มีจิตศรัทธาที่เข้าร่วมพิธีและร่วมจองผ้าไตรถวายร่วมองค์กฐินสามัคคี ภายในงานอย่างคับคั่ง เนื่องด้วยทางวัดและคณะกรรมการวัดตลุง พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์อุบาสกอุบาสิกาได้กำหนดจัดงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2566 นี้ขึ้นมา มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์กระเบื้องมุงหลังคาศาลาการเปรียญหลังใหญ่ และศาสนสถานภายในบริเวณวัดที่ชำรุดทรุดโทรมเพื่อปรับปรุงให้อยู่ในสภาพดี ซึ่งยังขาดทุนทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีกำหนดการดังนี้ ในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคีณศาลาการประเรียนวัดตลุง พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน และในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา 11 นาฬิกา 59 นาที เป็นพิธีแห่ผ้ากฐินรอบโบสถ์ เวลา 13 นาฬิกา 9 นาที พิธีทอดผ้ากฐินสามัคคี พระสงฆ์กล่าวโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นเสร็จพิธี ซึ่งในส่วนของความพิเศษของการทอดกฐินนี้ จัดเป็นการทำบุญที่แปลกกว่าการทำบุญประเภทอื่นหลายอย่าง ซึ่งถือกันว่าเป็นบุญพิเศษมีอานิสงส์พิเศษหลายอย่างคือ 1. จำกัดการเวลาคือต้องถวายภายในเวลาที่กำหนดไว้ ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน 11 ถึงกลางเดือน 12 รวมเวลา 29 วันเท่านั้น 2. จำกัดชนิดของทาน คือต้องถวายสังฆทานเท่านั้น ผู้ถวายจะเจาะจงถวายแก่พระรูปนั้นรูปนี้เหมือนการถวายของอย่างอื่นไม่ได้ 3. จำกัดคราว คือแต่ละวัดจะรับกฐินได้เพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น 4. จำกัดผู้รับ คือพระผู้ลงรับกฐินได้จะต้องจำพรรษาอยู่วัดนั้นครบไตรมาสไม่ขาดพรรษา ต้องมีจำนวน5รูปขึ้นไป และต้องรับพร้อมกันทั้งหมดด้วย 5. จำกัดการกฐิน คือพระผู้รับกฐินเมื่อรับกฐินมาจากเจ้าภาพแล้ว จะต้องทำการให้แล้วเสร็จภายในวันนั้น จะเลื่อนไปเป็นวันรุ่งขึ้นหรือวันอื่นๆไม่ได้ 6. จำกัดการถวาย คือของถวายต้องเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่งในจำนวนไตรจีวรเท่านั้น นอกนั้นเป็นบริวารกฐินทั้งหมด 7. กฐินทานเป็นพุทธประสงค์โดยตรง ส่วนทานอื่นๆ จะทรงอนุญาตก็ต่อเมื่อมีคนมาขอ เช่น การถวายผ้าอาบน้ำฝน 8. ทานอย่างอื่นได้อานิสงส์เฉพาะผู้ถวาย แต่ทานกฐินได้อานิสงส์ทั้งผู้ถวายและพระภิกษุผู้รับถวาย บรรยากาศในงานทางวัดจัดให้มีการทำบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคาศาลาการประเรียนวัดตลุง จัดบูธอาหารคาวหวานเครื่องดื่มจำนวนมากไว้บริการให้รับประทานกันฟรีตลอดงาน ยอดกฐินในปีนี้มียอดอยู่ที่จำนวนเงิน 891,670 บาท ทุกท่านร่วมทำพิธีถวายผ้าป่าสามัคคีซึ่งเป็นบริวารกฐินในเวลาต่อมาลพบุรีทีวี 4.0 ขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยนะครับภาพข่าวสุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 แต่งร้านพิธีกรภาคสนาม ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียลทิวกรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละ